อุ้ยค่าสินสอด ฝรั่งงงงงค่าสินสอดคืออะไร คืออะไร สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ปุ๊กกี้สาวไทย สะใภ้ชนบทเยอรมันนะคะ สำหรับตรงนี้นะก็เป็นมุมสงบที่เราจะมาเรียกว่าอัดคลิปตอนที่ลูกชายหลับแล้วเนาะ วันนี้เรียกว่าจะมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็เป็นแนวคิดเนาะ แนวคิดอีกอย่างหนึ่งวันนี้เราจะมาเสนอ เรียกว่าสาวๆนะต้องระวังตัวให้ดีๆนะ ไม่ใช่ว่าเราจะเป็นผู้เลือกฝรั่งอย่างเดียวนะ เขาก็จะมาเลือกสาวไทยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นหัวข้อวันนี้เนาะที่เราบอกว่าข้อเสนอที่สาวๆจะไปเสนอสำหรับเอ่อหนุ่มชาวต่างชาติเนาะ สังเกตดีๆนะ บางคนนะเขาจะมาเดทที่เมืองไทยเนาะ ฝรั่งที่เขามาแบบโสดๆเขาจะมาหาเอ่อเมียคนไทยเนาะ เขาก็จะเลือกนะ และในหัวข้อที่เราจะแชร์เนี่ยคือ เขาก็จะผ่าน เขาจะไม่เลือกสาวไทยแค่คนเดียวนะ เวลาเขาบินมาที่ประเทศไทยเนี่ย คุณอย่านึกนะว่าเขาจะมาแบบมาเดทมาหาคุณคนเดียว บางทีเราพูดแชทไปเขาก็จะนัดสักประมาณ สี่ห้า คนนะ เพราะว่าอะไร เพราะเขาจะเลือกคนที่ เอ่อ เรียกว่าง่ายที่สุดเนาะ ให้ระวังอะ ข้อแรกเลย เขา เขาก็จะเดทกับผู้หญิงอะคนแรก สมมุติว่า อ้าว ถ้าฉันจะแต่งงานกับเธอ เธอจะว่ายังไง เธอมี มีปัญหาอะไรไหม หรือว่าฉันจะต้องทำยังไงกับเธอ เนี่ย สมมุติว่าผู้หญิงคนแรกก็อาจจะบอกว่า อุ๊ย ถ้าเธอจะมาแต่งงานกับฉันนะ เธอต้องสร้างบ้าน ให้ฉันสักหลังหนึ่งต้องสร้างบ้านอะไรอย่างนี้นะ เอาไว้ให้ฉันอยู่ หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ สมมุติ อ่า คืนแรกอาจจะ สามสี่ วันไปเดทกับคนนี้แล้วก็รู้ละ เก็บไว้ในใจละ เออ ก็จะประมาณโกหกว่าฉันมา เอ่อ เที่ยวได้แค่ สามสี่ วันนะ เนาะ อ๋อ ผู้หญิงคนแรกให้ซื้อบ้าน อ่ะ ฝรั่งก็คิดแหละ ก็ไปเดทกับคนที่สองนะ เขาไม่เลือกหรอกคนเดียวนะ นะ เราต้องจำไว้ด้วยต้องฉลาด แล้วมันก็จะฉลาดเหมือนกัน อ่ะสมมุติมา ถามคนที่สอง เนาะคนแรกซื้อบ้านมันก็ให้สร้างบ้านให้เขา มันก็ไม่เอาแล้วเนาะอ่ะคนที่สอง ก็ เรียกว่าอะไรนะ คนที่สอง ก็จะบอกว่า มันก็จะถามถ้าถ้าฉันแต่งงานกับเธอเธอจะให้ฉันฉันจะต้องทำอะไรบ้างคนที่สองก็อาจจะบอก มีค่าสินสอดอุ้ยค่าสินสอด ฝรั่งงงงงค่าสินสอดคืออะไรคืออะไร ค่าสินสอดคืออะไรยังไงอ่ะ สาวไทยก็อาจจะบอกว่าเป็นเงินเท่านู้นเท่านี้ หรืออะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ต้องมีเงินก้อน มีสินสอดแล้วก็มีเงินก้อนมีทองมีอะไรอ้าฝรั่งงงงง คิดในใจโอ้โหฉันต้องใช้เงินอีกแล้ว โอ้โหเดทคนที่สองก็ต้องใช้เงินอีกแล้วมันก็คิดนะคะคุณ เพราะฉะนั้น ดูให้ดีๆนะอย่ามองโลกสวยนะไม่ใช่ว่าโอ้มาหนุ่มโสดโอ้โห มานัดเจอเราสามวัน เอาให้เต็มที่นะคุณได้เต็มที่แหละ แล้วมันก็จะถามว่าจะต้องมีอะไรบ้างถ้าจะ เอ่อ อยากจะเอาคุณไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคนที่สองมันจะเลือกไหมมันก็เอามาคิด คิด คิดในใจนะเออคนที่สองต้องมีสินสอดแล้วก็ต้องมีเงินก้อน โอ้ดีนะนัดไว้หลายคนเอาไปคนที่สาม ไปคนที่สามสมมุติว่าเออ คนที่สามนี่อาจจะหนักหน่อยอุ้ย วันนี้วันนี้ไม่เครียดนะแต่ก็อาจจะคนที่สามอาจจะเป็น หรือว่าอิสลามอ่ะ เป็นเมืองไทยก็มีหลายเชื้อชาติศาสนาเนาะเขาก็อาจจะเออลองดู อิสลามก็คือศาสนาเขาก็คืออะไรก็ต้องคลิปไงคลิป อ่าถ้าคุณแต่งงานกับฉันนะคุณก็ต้องเข้าศาสนาของฉันนะแล้วก็มีการคลิป อย่างอย่างประเพณีของเขาเนาะอู้ชาวต่างชาติคลิป จะไหวไหมเนี่ยเนาะจะไหวไหม นะ เพราะฉะนั้น คนที่สามคิดว่าเขาจะจะเลือกไหมตอนนี้มีตัวเลือกสามตัวแล้ว เออ หนุ่มหนุ่มหนุ่มฝรั่งก็งงๆมีตัวเลือกสามตัวแล้วอ่ะสมมุติมา ตัวเลือกที่สี่ นะสมมุติ สมมุติว่าเขาเดทแค่สี่คนนะ อันนี้ก็เรียกว่า ระวังให้ดีมันอาจจะมีแบบนี้นะอันนี้เราไม่ได้มโนนะมันมันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแต่ว่าเราไม่สามารถบอกได้ว่าเขาคือใครอะไรยังไงแต่เราก็จะมาแชร์ให้ ให้เป็นข้อคิดของสาวๆ เนาะที่จะมาใช้ชีวิตกับชาวต่างชาติเนาะมันก็ไปประเทศไทยก็ระวังด้วยมันก็ไปเลือกเรานะอันนี้ คนที่สี่ก็อาจจะแบบ เออถ้าถ้า ถ้าเธอจะมาอยู่กับฉันนี่ฉันจะต้องทำอะไรบ้างหรือยังไง คนที่สี่นี่ก็แบบ ไม่เรื่องมากเออก็ไปก็ไม่ได้มีอะไรสินสอดก็ไม่เอาไม่ต้องมาสร้างบ้าน ไม่ต้องมาคลิปอะไรทั้งนั้น ก็คือคนที่สี่นี่ก็อาจจะง่ายๆเอ้า คุณ คือตัวเลือกคนที่สี่ โอ้มันคงไม่ไปคนที่ห้าแล้วนะ เพราะฉะนั้นคนที่สี่คุณก็ได้ชัยชนะนะ เพราะว่ามันก็ดูแลว่าเออมาเดทสี่คนเนี่ย ก็ต้องเลือกคนที่สี่เพราะว่ามัน ไม่เอาอะไรเลยเนาะแค่อยากเอาตัวเองไปให้ได้เนาะเพราะฉะนั้น เขาก็เลือกคนที่ไม่เรื่องมาก ฉลาดไหมล่ะเขาก็ฉลาดนะ เพราะฉะนั้นเราเวลาเราหาคู่หรือ เราแชทอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบินมาที่ ประเทศเรานี่เราก็อย่าดีใจนะแล้วก็อย่าไปเชื่อนะว่าเออฉันมาได้สามวันหรืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยมันอาจจะมาได้ทั้งเดือนแต่มันก็จะเลือก ผู้หญิงว่าใครเป็นอะไรยังไงเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกให้ดีๆแล้วต้องมีเทคนิคในการพูดนะอันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆที่ไม่ยาวมากเพราะว่าอยากให้เห็นความเป็นจริงเนาะชีวิตจริงไม่ได้สวยหรูนะเพราะฉะนั้นเราต้องระวังตัวถ้าเราจะเดินทาง มาอยู่ในต่างแดนเนาะอาจจะ มาใช้ชีวิตครอบครัวหรือคุณอยากจะมาบริการแบบดูแลหรืออะไรอย่างเงี้ยเลือกให้ดีๆเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนนะคุณอาจจะได้แบบ ไม่ได้มาขุดทองในในต่างแดนนะอาจจะแบบขุดหลุมฝังศพตัวเองเลยก็ว่าได้นะเราไม่ได้พูดแรงอันนี้เป็น เรื่องจริงแล้วก็เราก็อยากจะมาแบบ เตือนแล้วก็ให้ หรือว่าให้ข้อคิดเนาะสำหรับเราเองก็เป็นผู้หญิงไทยด้วยกันนะ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ชนบทแบบนี้เราก็อยากจะให้คุณเลือก แล้วก็เดินให้มันถูกทางนะมาให้มันถูกต้อง สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นแนวคิดสำหรับใครที่อาจจะยังคิดไม่ถึงเนาะเราต้องฉลาด ต้องเลือกให้ฉลาดนะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ยาวมาก เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย Tschüss, auf Wiedersehen.
ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ ช่องน้อยๆของเราด้วยนะ แล้วใครอยากจะสนับสนุนก็สามารถซื้อสติกเกอร์ส่งให้เราได้นะคะ เพื่อที่จะเป็นขวัญและกำลังใจในการที่เราจะเรียกว่าพัฒนาช่องให้ ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับทุกท่านได้รับชมนะ ขอขอบคุณล่วงหน้านะ Tschüss.